สวัสดีค่ะหนูชื่อนวลนะคะ วันนี้หนูจะมาแนะนำเรื่องโซลาร์เซลล์นะคะ
ใช้อะไรได้บ้างลูก
โซลาร์เซลล์พวกนี้ใช้เปิดไฟหรือว่าใช้ชาร์จแบตด้วยนะได้ด้วยนะคะ และเปิดได้ด้วยนะคะเปิดไฟได้ด้วยนะคะ อันนี้กับอันนี้นะคะ
โอเค
อันนี้มัน มี
เดี๋ยวขอดูขอชมหน่อย
นะคะ
หลอดไฟใช้ได้3หลอด อ๋อ แผงโซลาร์เซลล์แผ่นเล็กแค่นี้นะครับ ขนาดเท่าไหร่ 20 วัตต์ป่ะลูก ขนาด 20 วัตต์
ขนาดละ 20 วัตต์นะคะ
โอเค แบตเตอรี่ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กเนาะ แบตเตอรี่จริงๆก็ต้องใช้ประมาณ 30 แอมป์ อันนี้ไม่มี 30 แอมป์ มี 12 แอมป์มาใช้ก่อน ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัวต่อ ใช้ตรงนี้เพื่อป้องกันการต่อผิดขั้ว เพราะว่าต่อมาให้แล้ว หนูถอดลองถอดดู สาธิตให้ผู้ชมดูหน่อย
อันเปิดมันถอดได้เลยนะคะ
โอเค ก็เอาเสียบเข้าไป อ๋อ ไม่มีการผิดขั้วเนาะ ของหลอดก็เหมือนกัน
ค่ะ มีตัวเลขด้วยนะคะ
มีตัวเลขบอกเป็นโวลต์ โอเค นี่การชาร์จ 13.7 โวลต์ ให้จ่ายขั้นต่ำ 11.5 โวลต์ ให้ตัดที่ 11 โวลต์ ให้ทำงาน 11 ชั่วโมง ก็คือรันเฉพาะกลางคืน เป็นแบตชนิด แบต เป็นแบตชนิด แบตแห้ง โอเค โอเคใช้ได้
ไฟ
สว่าง สว่าง หนูลองโชว์หน่อย ลองเอาไฟส่องไปในทางมืดๆดูหน่อย
นี่นะคะก็จะ
โอเค
ส่องได้เห็นชัดนะคะ
สว่างไกลเหมือนกันนะเนี่ยนี่ เห็นไหมหนองน้ำ
เห็นหนองน้ำด้วยนะคะเนี่ย
โอ้ มีแฟ โอเค เอาส่องดูต้นไม้ดูส่องดูต้นไม้หน่อย
นะคะก็จะเป็นต้นไม้
โต๊ะหินอ่อน
แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นโต๊ะหินอ่อนเป็นโต๊ะโซลาร์เซลล์
โอเค สว่างมาก
เป็นต้นไม้ มองลงไปรอบๆก็จะเป็น
หลอดขนาด 5 วัตต์
หลอดขนาด
5วัตต์
5 วัตต์นะคะ
โอเค รองรับไฟได้ถึง 24 โวลต์
ส่
12 ก็ได้ 24 ก็ได้
องไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นเป็นบ้านเป็นรถยนต์มีคนนั่งอยู่ข้างใน
นี่ครับที่บ้านก็เป็นไฟโซล่าเซลล์หมดเลย
ใช่ที่บ้านก็จะ
โอ้บ้านหนูเป็นบ้านพลังงานสะอาดนะเนี่ย
และแถวนี้ก็จะเป็นบ้านคนอื่นนะคะ แล้วตรงหนูก็จะเป็นพวกม้า
โอ้ส่องหนูส่องตรงม้าหินอ่อนหน่อย
พวก เนี่ย
สว่างไหม อ๋อ นี่โซล่าเซลล์แสงสว่างเราก็ต้องมาถ่ายทำกลางคืนเนาะ
นี่นะคะถ้าเกิดเอา
โอเค
หันไปทางอื่นก็จะเป็น
มีนำเสนออะไรไหมลูก ชาร์จแบตได้นะ
มีค่ะ
ชาร์จแบตได้ ชาร์จแบตได้2ช่อง 2 เครื่องพร้อมกัน
ป๋ามีนำเสนออีก
โอเค นำเสนออะไรลูก
นำเสนอไอ้นี่นะคะ
จบยัง
ยังนะคะ
อ่านชุดของหนูมีทำอะไรได้อีก มีเปิดไฟ
มี
เอาหนูลองปิดไฟ ปิดไฟได้ไหม
ปิดได้ค่ะ
โอเค โอเค อันนี้ความสว่างหลอดเดียว
ถ้าเกิดติดไอ้ข้างบนด้วยก็จะมืดนะคะ
นี่ครับพอเปิดปุ๊บแสงสว่างโอเคมาแล้ว ทั้งชุดนี้ ขายอยู่ประมาณ 5,000 บาท พร้อมแบตเตอรี่
นะคะ
ไม่รวมค่าจัดส่ง
พร้อมแบตเตอรี่ ไม่รวม
น้องนาโนโซล่าเซลล์ จัดไปลูก จบยัง
จบแล้วค่ะ
จะเอา
วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ